ถึงขั้นต้องถอยนั่งร้าน เสี่ยเตี้ย
อืม อืม
เสี่ยเตี้ยเมียหวง ต้องถอยนั่งร้าน
เสียเตี้ยเมียคุม
เอาเออ เอาทำไมมันแพงจังเลย อันนี้แค่1,490แล้ว ผาเซอร่าอีกนิดหน่อยหน่อยก็รวมเป็นตั้ง4,000กว่า
ก็อันนี้ก็3,000แล้วนะตี3,000แล้วไง
ฮะ
อันนี้สองชุดเนี่ยตีเงิน3,000แล้วไง
อ๋อเอาสองชุดบ่ เอานึกว่าชุดเดียว
จะสองชุดเลยเนาะ
โอ้ย ไม่ไหวเลยเสี่ยเตี้ยนี่
ได้
ต้องหักค่าตัว หักค่าตัว
เดี๋ยวที่สายปีเนาะ
หักแน่นอน ใช้เปที่ไหนมิตรยายจ่ายให้ เอ้า สองชุดก็3,000ไปแล้ว แสดงว่าปลายมันน่ะจึงเป็นไม้เซอร่า ของเสียสันกะแบบนี้ละมั้ง
อันเดียวกัน
กะวันไหนนี่แหละ
ไม่ของแท้หมดเลย ถ้าแบบสีมันจะ กับเป็นสนิมไปเลย
อันเด้ของหน้าโตที่มันหักกันนี่เป็นสีน่ะ
บทนเลย
ที่อยู่หัน อันปูเตี้ยถามหาเล็กแป๊บหน่อยว่าเสียงไปตัดเอานั่นล่ะ <laughs>
อืม
มือสอง
แล้ว แต่เป็นตัวช่วยเรานะรถแล้วก็ปลอดภัยด้วยไง
เออก็สมควรแหล้วเครื่องไม้เครื่องมือควรจะซื้อ
ไม่ซื้อแต่เราก็บ่ค่อยแล้วเนาะ
น่ะแม่เออคือเว้าถึกแค่เนาะอันนี้เนาะ
เออซื้อแต่เราก็
ซื้อแต่เหล้าแต่เบียร์บ่ไหวต้องซื้อเครื่องมือให้เจ้าของสบาย ปานเอ็นหนึ่งได้อยากไปโรงเรียนบ่เติมน้ำมันนี่เฮ็ดจั่งใดได้เงินไปจักไปหยัง
ไม่มันก็อาศัยมูลเนาะอสมเลยเนาะ
เพราะว่าหมู่กินน้ำมันเด้ยามมันไปซื้ออันนั้นอันนี้บ่
อสมอาศัยมูลเลย <laughs> เป็นรถเสียรับเหมาทางการผมมีแค่สุดมันบ่ไหวเลย
น่ะควรจะซื้อตั้งนานแล้ว
เขาไปหายืมหมูเขาจมเลย
เที่ยวยืมมายืมผันมาเป็นอาทิตย์บ่ สมควรสมควร รับเหมาบ้านสองหลังสามหลังบ่ฮู้จักซื้อเครื่องมือบ่ไหว ชุดละ1,500สองชุดก็3,000ถ้าซื้ออยู่วานอนก็1,700
เออมัน จะมา1,800ก็ไปยักเดี๋ยวส่งไปเสียวันเบิ่ง
อืม
ดีโอเคลาไปเลย
แมน
เดี๋ยวนะบัด ติดตู้ม้วนก็ใช้นี่แหละยายหมอ
หืม
ที่ประตูม้วนสร้างเบียร์แซ่ประจำไปเลย
บ่ ก็ต้องใส่นั่งร้านบ่ติดประตูม้วน
แล้วก็ตั้งติดประตูม้วนเราไปยืมโมที่ประตูม้วน
ต้องใส่นั่งร้านบ่ติดประตูม้วน
เอากับแบก
แบกม้วนเหล็กบ่
พัดแบกไอ้เข้าเหล็กที่เป็นสปริงอะไรนะ
อ่า
แต่ถ้ามันไม่ชุดใหญ่ก็เอาไปได้ก็ได้
อืม อะไรอันบ่นะ อืม
ก็นี่ไง ถือว่าให้ต่อขึ้นสองสั้นมาละ
อืม
อยากให้ขึ้น
อ๋อ
ก็ข้อต่อไง
มีโอกาสหายอยู่ด้วยนี่เนาะอะไรนี่แบบนี้
แล้วก็ กระจอกหูห้อยไว้แล้ว
อืม
กระจอกหูไว้ ก็ห้อยเป็นพ่วงไว้ก็ได้
อืม ใส่คุใส่คุไป <laughs>
เกี่ยวว่า
สิถ่ายรูปไปโซ่บอกว่าเท่าไรบ่
เท่าไหร่เนี่ย
โห สิว่าถอยออกแล้วเนาะเห็นไหม
บ่ได้ยืมกูอยู่แล้วเนาะ
บ่ได้รบกวนกูสบายกูเลยเว้ย สบายดากกูแล้ว
เออจะเอาแต่ของเสียออนเลย เสียออนแน่เสียแน่แน่แล้วบอกตรง
สิว่าบ้านนี้โหมันไปรับเหมาเฮ็ดบ้านนอกดาวน์ออกอันนี้ เฮ็ดบ้านธรรมดารีโนเวทยังบ่ทันได้ออกเลยไปออกบ้านนอกดาวน์ เสี่ยต้นก็เริ่มกลับมาเริ่มสิเฮ็ดนอกดาวน์อีกแล้ว ต้นบ้านน้องทม ไป เราไปดู
สมมติว่าหัวเสามันจอมเนาะยายหมอเนาะบอกว่าดึงให้แน่ ยายหมอดึงหัวเสาไว้ไปมาเสือกไว้ให้เห็นบ่
นะเข้าใจ
เรื่องเนาะ
รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว
อย่าเฝ้า
ยังบ่ดึง
ยังบ่ดึง
ยังบ่ดึงจับไว้ซื่อๆ
เออยายหมอหีอยู่แย่ทั้งฝุ่นก่อนไว้แย่ฝุ่นลี่อยู่ฝุ่น
เออกันแหละ
แต่ว่าช่วยด้วยกับจังแรงเข้ามา
ท่านว่ายังบ่ทันได้ดึงจะเฝ้าดึงให้
ก็ ว่าได้แล้วก็ต้อง
โอ้แบบนี้ได้แล้วเลย ได้เลยกูเตี้ยแบบนี้แน่ บ่ได้ดึงยาก นั่นน่ะ ได้ล่ะ
รู้เรื่องกับประมาณนี้
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไก่แล้วไก่เด้อดีแบบนี้
ไกลแล้วไกลเลยไม่จะสิถามัดจุ่มใส่
ยายหมอนี้ ลังเถื่อมันเปรียงเปียงฟางลง
เออบ่ไปไกลดอก
มาเอาอันนี้มาให้ยกเฝ้านี้
เอายัง
ยกตู้เชื่อมขึ้นมา
แบบนี้
บานนี่
ไฟจะไม่ซัดค่อยหรือ
สับปะรดแล้วเนาะ
โอ้บ่นักปานใดตั้งใจ
ตั้งเครื่องแป้น นี่ประโยชน์เว้ยยายหมอ
นั่นแน่
เออ ยายหมอหลับไปแล้ว
แน่นอน เออ ค่ำแล้วค่ำแล้ว
ได้
ได้การเลย
วิธีการนะ
อืม
วิธีการสร้างเตี้ย วิถีช่างเตี้ย
อย่าติงแห้งหลายทั้งนั้นกายไว้ซื่อๆเด้
บ่น้อยดอกเก็บหมอ
อืม
น้อยบ่
บ่
อันใหญ่บ่บ่แม่นน้อยบ่